ลูกค้าแอร์แบ็กคู่หน้า
มาเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถออกมาชมรถตรวจสอบที่ตัวรถได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาเลยค่ะคันนี้มาชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้มั่นใจไมล์แท้ด้วย และมีแผน KA ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์24,000 กว่าโลเท่านั้น สามารถออกมาชมรถตรวจสอบที่ตัวรถก่อนที่จะทำการประมูลซื้อได้เลยนะคะคันนี้มาเลยค่ะ เราประกาศขายถึงลำดับที่ 8 กันแล้วค่ะลำดับที่ 8 นะคุณลูกค้ากับ Pajero Sport GT Plus ค่ะจะระเบียบมาในปี 2011เครื่อง2004แล้วคันนี้กับเกียร์ออโต้มีแผน KA และคันนี้มั่นใจไมล์แท้ด้วย ราคาเปิดประมูลคันนี้ค่ะอยู่ที่ 740,000 บาท
เชิญค่ะ
มาเลยค่ะเกรด C1 ด้วยค่ะในชั้นขบวนที่ลานประมูล72
หนึ่งท่าน
10ประเปลี่ยนราคาซื้อต่อกับบิลราคามาเลยค่ะ746ค่ะ746,000 746,000นับเป็น
เปลี่ยน
8,000 5 2,000 10,000 6,000ที่ลานแล้วค่ะ756,000 756,000นับเป็น
นับหนึ่ง
756,000นับต่อ 758,000รับไปแล้วค่ะ 60รับไปแล้วค่ะ752,000
นับสอง เปลี่ยน
4,000ที่อะไรค่ะ754,000 754,000นับเป็น
เปลี่ยน
6,000 8,000 70ที่ลานแล้วค่ะ770,000 บาท770,000นับเป็น
นับหนึ่ง
772 774 6,000 8,000ที่ลานแล้วค่ะ778
เปลี่ยน
80 82 84ที่ลานแล้วค่ะ784
เปลี่ยนค่ะ
86ที่ลานแล้วค่ะ786 88ซื้อต่ออยู่ค่ะ9092ที่ลานเสื้อขาวค่ะ792 94ที่ลานแล้วค่ะ794ซื้อต่อกันค่ะ6ปรับไปแล้วค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
796 98รับไปแล้วค่ะ798สมัยค่ะ8สมัยรับไปแล้วค่ะ2,000 4,000ที่ลานแล้วค่ะ804,000ที่ลาน6เพราะอะไรค่ะ806,000ซื้อต่ออยู่ค่ะ806,000 8รับไปแล้วค่ะซื้อต่อกันค่ะ808,000 1รับไปแล้วค่ะ810,000 บาท800,000นับเต 800,000นับต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
812,000รับไปแล้วค่ะ812ค่ะ812,000นับเต
นับหนึ่ง
812,000นับต่อ
นับสอง
812,000มาที่30 05 8 8 1 4รับไปแล้วค่ะ
เปลี่ยน
816,000 8 8ที่ลานแล้วค่ะ818 818,000นับเต
นับหนึ่ง
830,000 บาทรับไปแล้วค่ะ802,000นับเต
นับหนึ่ง
802,000นับต่อ 822,000รับไปแล้วค่ะ822,000 นับเต
นับสอง เปลี่ยนค่ะ
824 6,000ที่ลานแล้วค่ะ826,000นับเต
หนึ่ง
826,000นับต่อ
นับสอง
828รับไปแล้วค่ะ828,000นับเต
นับหนึ่ง
828,000นับต่อ
นับสอง
828,000มาที่30432มีมากกันเฉลยค่ะ828,000 บาทค่ะนับ30ที่ออนไลน์แล้วค่ะออนไลน์จ๋าเกือบไม่ทันแล้วค่ะสู้ต่อกันเลยนะไม่ต้องรอนะ830,000 บาท830,000นับเต 830,000นับต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
830,000 บาทที่30313มีมากกันเฉลยค่ะ830,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะนับ3ไข่ค่ะ
ตกลงขายด้วยราคา 830,000 บาทออนไลน์หมายเลข 30313 30313 ประมูลไป 830,000 บาทขอบคุณมากค่ะ มาเลยค่ะชมต่อเลยคันนี้ลำดับ